วันนี้ได้มะม่วงน้ำปลาหวานมาค่ะ มะม่วงเบากินกับน้ำปลาหวาน เป็นอะไรที่สุดยอดมากค่ะทุกคน ไปชิมคำแรกกันค่ะทุกคน นี่เลยค่ะ จวนจ้วงอย่างนี้เลย อื้อหือ จะบอกว่าสุดยอดมากค่ะทุกคน โอ้โห หวานตาเชียวอ่ะทุกคน ดูน้ำปลาหวานเขาสิคะ เข้มข้นมากนะคะ คำที่สองเป็นไง อื้อหือ จะบอกว่า <laughs> ไม่ต้องบรรยายค่ะทุกคนนะคะ เปรี้ยวสุดๆ นี่แหละของแท้ที่เขาบอกว่า มะม่วงเบากินกับน้ำปลาหวาน เออเหอไม่มีมะม่วงไหนแล้วว่าที่จะ อื้อหือ เปรี้ยวขนาดนี้อ่ะ สู้ไม่ได้แล้วจริงๆนะคะ ไม่ว่าจะมะม่วงไหนก็ตามนะคะ ยกเว้นมะม่วงเบานี่สุดยอดของความเปรี้ยวแล้วอ่ะ ดูเพลินๆกันไปแล้วกันนะทุกคน เราจะขอกินไปอย่างนี้เรื่อยๆแล้วกันนะ เพื่อนๆก็กลืนน้ำลายไปก็แล้วกันนะคะ อ่ะ ขอไปกินก่อนแล้วกันทุกคน ดูกันไปแล้วกันนะ กลืนน้ำลายตามกันไปแล้วกันนะคะ <laughs>
ใช้ชีวิตให้มันง่ายๆ เมื่อยก็นอน คิดหลายก็ให้ผ่อนคลาย อันใดบ่ดีก็บ่ต้องเข้าใกล้ คนใด toxic ก็เอาตัวออกห่าง เรื่องราวใดบ่ดีก็บ่ต้องให้ค่า จริงๆชีวิตบ่จำเป็นต้องคบคนหลายให้ยุ่งยาก บางทีกลับมาอยู่กับตัวเองแหน่ก็ได้ ลองใช้ชีวิตแบบสันโดษ อยู่โตคนเดียว และลองกลับมาทบทวนตัวเองเบิ่ง ชีวิตเราตอนนี้เหลือคนดีๆอยู่จักคนที่เราควรจะแคร์ ลองทบทวนเบิ่งว่าที่ผ่านมา สิ่งใดที่มันเป็นกำไรในชีวิต เราเฮ็ดความดีอิหยังมาแหน่แล้ว อันใดที่เป็นผลงานที่เฮ็ดให้เราภูมิใจ สิ่งใดเรามักเราก็เลือกที่จะเฮ็ดต่อ สิ่งใดที่มันบ่โอเคก็ตัดไปได้เดะ ถ้าเราเข้าใจตัวเองจริงๆ บางทีเราบ่จำเป็นต้องไปเป็นแบบไผก็ได้ บ่มีหน้าที่จะต้องไปอิจฉาผู้ใด ถ้าตอนใดที่รู้สึกว่าใจมันว้าวุ่นกระวนกระวายจนเกินไป ถึงเวลาที่เราควรกลับมาดีท็อกซ์ใจตัวเอง ทุกเรื่องเราจำเป็นต้องเลือกเดะ เพราะใจมันบันทึก อย่าปล่อยให้เรื่องบ่ดีมันหกใจ คนใดพลังงานลบก็ออกห่าง อย่าพยายามไปเปลี่ยนไผ ปรับที่เราให้เข้าใจธรรมชาติ ทุกอย่างมันก็เป็นของมันแบบนี้ เรื่องของมัน และก็เรื่องของเรา เราจะเอาแต่เรื่องของเราก็พอ
มาเด้อ ผู้ใดอยากกินก็มาเด้อพี่น้อง จะบอกว่าแซ่บหลายค่ะพี่น้องเอ๋ย โอ้โห สุดยอดอีหลี ไปแล้วเด้อ เดี๋ยวหมู่เจ้าอยากนำ ไปละไปละ บ๊ายบาย